ในระหว่างนี้นะคะก็จะเป็นการดมยาสลบนะคะ ขั้นตอนของก็จะมีอาจารย์วิสัญญีแพทย์นะคะ ประกบตลอดนะคะ แล้วก็พยาบาลวิชาชีพนะคะ ตามสาขาวิชาชีพภายใต้ของมาตรฐานที่มี เจ ซี ไอ นะคะ ขั้นตอนด้านหลังนะคะ ก็จะมีอาจารย์วิสัญญีนะคะดำเนินการนี่ก็จะเห็นกดเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานนะคะ บางท่านอยากรู้ว่าดมยาสลบยากไหมจะรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมนะคะ ในขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเสียงนี้จะได้ยินบ่อยๆที่เวลาพวกพี่ดาวพี่เติ้ลพี่ใหม่นะคะ ขึ้นไปไลฟ์สดก็จะมีตืดๆๆๆอย่างนี้ก็คือเป็นเครื่องนะคะเห็นไหมคะเราจะมีหมอวิสัญญีอยู่ตลอดนะคะ อาจารย์ก่อนจะทำอะไรนะคะจะแจ้งว่าหนึ่ง สอง สามเป็นแบบนี้ทำแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างที่โรงพยาบาลเอเซียทำนะคะ อยู่ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยเรามีสั้นๆว่า เจ ซี ไอ นะคะโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเพราะฉะนั้นคือสิ่งแรกที่เราต้องห่วงใยคือความปลอดภัยของคนไข้ สนใจศัลยกรรมก็ทักไปที่สอบถามที่โรงพยาบาลเอเซียนะคะ ในส่วนของศัลยกรรมต่างๆที่เรามีเนี่ย เราก็ดูแลเต็มที่นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ BeautyGuru ของเรานะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจนะคะ เสร็จแล้วก็อะไรหลายอยากดูรีวิวก็ทักไปได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวรอกันพบกับพี่ดาวพี่เติ้ลพี่ใหม่นะคะ ในไลฟ์ต่อไปว่าเราจะมีอะไรเป็นศัลยกรรมของวันนี้บ้าง ขอบคุณนะ